เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับ ในราชบุรี ผัดไทย คนต่อแถวกันยาวแท้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อย อยู่อำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชบุรี พามาเที่ยวตลาดน้ำอีกแห่งหนึ่งครับ ก็ต้องรอระยะห่างครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ เราก็กำลังจะเดินไปไกลมากเลย ตอนนี้กำลังเดินไปที่ตลาดกันนะครับ ไกลมาก หาที่จอดรถก็ไม่มี รถเยอะ ตอนนี้พวกเรากำลังพากันเดินไปนะครับ ที่จอดรถประมาณสองสามร้อยเมตรได้ ไกลมากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตลาดในป่าครับ อยู่ ลุ่มริมริมน้ำแม่ชีครับ ลุ่มแม่น้ำชี คนมาเที่ยวหลายครับวันเสาร์อาทิตย์ รถติดกันเป็นแถวเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมครับ อืม เขาบอกเอาถือของลงไปในต้น แค่มันนี่ก็ได้ เดี๋ยวจะย่างได้แต่ตัว ห้ามถือของเข้าทุกชนิด ยกเว้นกระเป๋า เพราะบรรยากาศคึกคักกันคนหลายครับ บรรยากาศริมน้ำ สาวๆเด็กอบเด็ก น้อยกะเลียงครับ อ๋อ เมื่อกี้เป็นจุดตักบาตรตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงครับ ผู้ใดอยากมาตักบาตรตอนเช้าก็มาก่อนเจ็ดโมง ร้านสวัสดิการเด็กวัด ประดับได้สวยดีครับ พวงกุญแจ ในคลิปพักผม คลิปพักผมอันนี้พวงกุญแจ ชิ้นเท่าไหร่เอาเนี่ย
อันนั้นหกสิบเก้าบาทค่ะ
หกสิบเก้าบาท งาน handmade อันนี้ก็เป็นริมน้ำ ริมแม่น้ำชี ใส่ มาเงี้ย อ๋อ ขยะมูลค่าเพิ่ม ตอนนี้เป็นกิจกรรมวาดภาพสี ตลาดกะเลียงครับ <laughs> ใจเย็นกันใจเย็นกัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับในราชบุรี คือว่าเป็นตลาดยอดฮิตก็ว่าได้ครับคนแน่นเลยวันนี้ทั้งรถติด โอ้เพียบเลย ที่พาเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นวดคลายเส้นแบบธรรมชาติ อ๋อ แต่ตัวนี้เป็นอะไร กรงนก เนี่ยจับนก พิพิธภัณฑ์ศูนย์ศิลปาชีพ แกงส้มแมว เป็นแก้วเนาะ แก้วน้ำ ตรงนี้เป็นทางลงไปตักบาตรตอนเช้านะครับ ก่อนเจ็ดโมงนะครับมาที่นี่ ตลาดเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับตะเลิก พาไปเดินชมฝั่งนี้กันต่อครับ สินค้าพื้นเมืองของกะเหรี่ยงครับคนกะเหรี่ยง โอ๊ะป่อยเป็นภาษา ของคนกะเหรี่ยง คนหลายครับพี่น้อง ของเล่นเด็กน้อยก็มีของขายของกิน ร้านค้าเยอะ ข้าวเกรียบ ส่วนมากเป็นงานแฮนด์เมดครับเยอะแยะเลย อันนี้กล้วยปิ้งปิ้งกล้วย ผัดไทย คนต่อแถวกันยาวแท้ ร้านผัดไทยน่าจะอร่อย คนต่อแถวกันยาวมาก อันนี้ร้านกาแฟ ตลาดคึกคักมากเลยครับ ข้าวมันไก่ ของกินกันหลายคนเที่ยวกันหลาย บรรยากาศ ตลาดบ่ายสองเขาปิดบ่ายสองคนยังเต็มอยู่ ไอศครีมโบราณ อืมของกินหลาย อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อ อืม อืม ยัง ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ อันนี้อะไรทองม้วน อันนี้ก็เป็นที่นั่งกินนะ โต๊ะนั่งกินสำหรับซื้ออาหารแล้ว คนหลายครับพี่น้อง หลังจากเดินมา ครบแล้วครับกับประมาณนี้แหล้วครับอันนี้ตลาดโอ๊ะป่อย เยี่ยมชมมาเที่ยวกันได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ